สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น IRPC กับแนวโน้มราคาในปัจจุบัน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ เราจะเห็นว่าในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับหุ้น IRPC ก็มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะ ส่งผลทำให้ราคาของหุ้นนะครับมีการปรับตัวขึ้นไปมากถึง4บาท70 กว่าสตางค์นะครับเกือบๆ5บาท แต่สุดท้ายนะครับก็มีแรงขายออกมาทำให้ราคาของหุ้น IRPC เนี่ยไม่สามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ต่อทำให้กรอบการเคลื่อนไหวของราคาของหุ้น IRPC จะเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณ 3 บาทกว่าๆไปหา 4 บาท แต่ณปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่าราคาของหุ้น IRPC เนี่ยก็หลุดตรงกรอบ 3 บาทลงมาแล้ว โดยที่ราคาในปัจจุบันนะครับก็ปิดอยู่ที่2บาท92 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้คือราคาของหุ้น IRPC เนี่ยมีการหลุดแนวรับสำคัญลงมาแล้วนั่นเอง ทีนี้จากการปรับตัวลงมาจนหลุดแนวรับสำคัญแบบนี้ของหุ้น IRPC คำถามก็คือหลังจากนี้ไปราคาของหุ้น IRPC จะมีการปรับตัวลงไปได้อีกหรือเปล่า ต่อมาคือจุดตรงไหนที่เป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าไปสะสม ตรงบริเวณ 3 บาทหรือต่ำกว่า 3 บาทเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในการสะสมหรือเปล่า ซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะลองมาหาคำตอบกันดูนะครับในมุมมองที่ผมพอจะหาได้ ก็ไม่รู้ว่าจะตอบได้ตรงใจกับเพื่อนๆที่คิดเอาไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าคำตอบจะเป็นไปในรูปแบบแบบไหน ก่อนอื่นเลยนะครับในส่วนของงบการเงินของหุ้น IRPC เนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะเห็นภาพของการฟื้นตัวของผลประกอบการของตัวบริษัทนะครับที่เริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูผลประกอบการในไตรมาสล่าสุดนี้ หรือว่าไตรมาส 3 ปี 65 นะครับเราจะพบว่าตัวบริษัทเนี่ยก็เผชิญกับการขาดทุน ซึ่งขาดทุนประมาณ 2,549 ล้านบาท ในขณะที่รายได้ของตัวบริษัทในไตรมาส 3 ปี 65 นะครับก็มีการเติบโตขึ้นมา ก็ค่อนข้างจะสวนทางกันอยู่พอสมควร ซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้ตัวบริษัทนั้นเผชิญกับการขาดทุนนะครับ ก็เกิดจากในส่วนของการขาดทุนจากสต็อกน้ำมัน แล้วก็การบริหารความเสี่ยงนั่นเองนะครับ จากการขาดทุนในช่วงไตรมาส 3 ปี 65 ในครั้งนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ส่งผลทำให้ราคาของหุ้น IRPC นั้นมีการปรับตัวลดลงมา ถ้าเราไปเสิร์ชหาข่าวของหุ้น IRPC ในช่วงที่ผ่านมานะครับ มันจะมีอยู่ข่าวหนึ่งนะที่มีการเผยแพร่ตั้งแต่ช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เกี่ยวกับการที่หุ้น IRPC นะครับมีการทุ่มเงินในการลงทุน 5 ปีนะครับจำนวน 3.6 หมื่นล้านบาท เมื่อเราเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับเราก็จะพบว่าบริษัท IRPC นะครับได้มีการเปิดเผยว่าบริษัทได้มีการตั้งงบลงทุนจำนวน 5 ปีนะครับก็คือตั้งแต่ปี 2566 ถึงปี 2570 นะครับใช้เงินประมาณ 36,000 ล้านบาทเพื่อหนุน EBITDA ให้เติบโตขึ้นเป็น 25,000 ล้านบาท ในปี 2568 แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็น 35,000 ล้านบาทในปี 2573 ตามเป้าหมาย ซึ่งในปัจจุบันนะครับในงบปี 64 นะเราจะเห็นว่า EBITDA ของตัวบริษัทจะอยู่ที่ประมาณ 27,213 ล้านบาท ในงบปลาย 9 เดือนปี 65 นะครับ EBITDA อยู่ที่ประมาณ 17,884 ล้านบาท เข้าใจว่าเป้าหมาย EBITDA 25,000 ล้านบาทในปี 68 น่าจะให้เป็นฐานเอาไว้ก็คือไม่ควรต่ำกว่า 25,000 ล้านบาทอะไรแบบนี้ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูในช่วงที่เป็นขาลงของหุ้น IRPC หรือว่าช่วงที่เป็นขาลงของน้ำมันนะครับ EBITDA ของหุ้น IRPC เนี่ยปรับตัวลงมาต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทนะ อย่างในปี 62 นะครับ EBITDA เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,549 ล้านบาท ในปี 63 นะครับ EBITDA ลดต่ำลงมาอยู่ที่ประมาณ 3,169 ล้านบาท ก่อนที่ EBITDA จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับในช่วงที่ราคาน้ำมันปรับตัวเป็นขาขึ้น แล้วก็เป็นช่วงขาขึ้นของผลประกอบการของหุ้น IRPC ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ข่าวกันต่อนะครับเขาก็มีการระบุแจกแจงออกมาแบบนี้นะครับ ในส่วนของงบลงทุนประมาณ 1.4 หมื่นล้านบาทนะครับ ที่แบ่งออกมาจากประมาณ 36,000 ล้านบาทของเขานะครับ ก็จะเป็นการมาลงทุนในธุรกิจใหม่ที่มีการเติบโตสูง ได้แก่กลุ่ม Health and Lifestyle กลุ่ม Advanced Material กลุ่ม Circular Business กลุ่ม Future Energy แล้วก็กลุ่ม Energy Storage โดยผ่านการแสวงหาความร่วมมือกับหุ้นส่วนทางธุรกิจ และการซื้อกิจการ โดยที่ตัวบริษัทนะครับก็มีการวางเป้าหมายที่จะมีการเพิ่มสัดส่วนรายได้ของธุรกิจใหม่ ให้เป็น 40% ของรายได้ของตัวบริษัทในอนาคตนะครับ ซึ่งในปัจจุบันในส่วนของรายได้จากธุรกิจใหม่ก็มีสัดส่วนรายได้ประมาณ 22% เหตุผลที่เขาจะมีการเพิ่มสัดส่วนรายได้ตรงนี้นะครับให้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เพื่อเป็นการลดความผันผวนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ ที่ถือว่าเป็นธุรกิจหลักของเขานะครับ ซึ่งก็ถือว่าไอเดียก็น่าสนใจนะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็จะมีการใช้งบลงทุนเพื่อรองรับความแข็งแกร่งของธุรกิจปัจจุบันของเขานะครับ โดยมีแผนเพิ่มสัดส่วนการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เม็ดพลาสติกเกรดพิเศษ จาก 24% ในงบปี 65 นะครับ ให้เป็น 52% ในงบปี 68 ซึ่งก็จะเป็นการเน้นกลุ่มผลิตภัณฑ์ Smart Material ที่สอดคล้องกับทิศทางของโลก อาทิทางด้านการแพทย์ แล้วก็การดูแลสุขภาพ ที่มีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตในวิถีใหม่ของผู้คนในปัจจุบัน ก็เหมือนจะมารองรับในเรื่องของเทรนด์สุขภาพนะครับ ก็ถือว่า แนวความคิดก็ดูมีความน่าสนใจเหมือนกัน สำหรับทิศทางการดำเนินธุรกิจของตัวบริษัทในงบปี 66 ที่จะถึงนี้นะครับ ตัวบริษัทก็มีการตั้งเป้าหมายการเติบโตของรายได้เอาไว้ประมาณ 12% นะครับ และในส่วนของ EBITDA ก็จะให้เติบโตให้ดีกว่าปีนี้หรือว่าปี 65 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นผลมาจากประสิทธิภาพการผลิตที่ดีขึ้น หลังจากที่ในปีนี้นะครับก็ได้มีการปิดซ่อมบำรุงไปเป็นส่วนใหญ่แล้ว รวมถึงการควบคุมต้นทุนอย่างต่อเนื่อง และน่าจะไม่มีผลการขาดทุนจากการป้องกันความเสี่ยงเหมือนในปีก่อนหน้านั้น สำหรับในงบปี 65 นะครับ ตัวบริษัทคาดการณ์ว่าจะมีกำไรจากการสต็อกน้ำมันบนราคาน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 94-96 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล จากปีก่อนนะครับที่มีราคาน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 78.4 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล และนอกจากนี้แล้วนะครับ ทางหุ้น IRPC ก็ยังมีเป้าหมายสนับสนุนแผนยุทธศาสตร์ชาติ โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมการแพทย์ ซึ่งเป็นหนึ่งใน New S Curve ตามนโยบาย Thailand 4.0 ก็รู้สึกว่าเริ่มมีความชัดเจนที่เขาอาจจะมีการแตกแขนงธุรกิจของเขาไปทาง Healthy ทางการแพทย์อะไรพวกนี้นะครับสำหรับหุ้น IRPC ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ดูมีความน่าสนใจ แต่ว่า ก็อาจจะต้องมาดูกันแหละว่าหลังจากที่เขามีการลงทุนไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาจะได้คืนกลับมาเนี่ย มันจะได้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องของเรานะครับ คำถามก็คือจากข่าวอันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าหุ้น IRPC ในช่วง 5 ปีหลังจากนี้ไปเนี่ย มันก็คือเป็นช่วงของการลงทุน แน่นอนว่าการลงทุนมันก็ต้องใช้เงินนะครับ พอใช้เงินเนี่ย มันก็จะกระทบเงินสดของตัวบริษัท หรือว่าบางทีอาจจะต้องไปกู้ยืมเงิน หรือว่าออกหุ้นเพิ่มทุนอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นแผนการดำเนินงานของเขาต่อไป ต่อมามันก็คือในเรื่องของเวลาที่เราจะต้องมารอนะครับ รอให้สิ่งที่เขามีการลงทุนเนี่ยจะออกดอกออกผลเนี่ยก็อีกประมาณ 5 ปี ดังนั้นถ้าเกิดว่าหุ้นอยู่ในช่วงการลงทุนและไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยมองว่าไม่ใช่ช่วงที่ราคาของหุ้นจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น นอกจากว่าระยะเวลาในการลงทุนเนี่ยจะเหลืออีกไม่นานอีกประมาณสักปีนึงหรือไม่ถึงปีอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่นักลงทุนจะมีการเก็งกำไรกันไปก่อนหน้านั้นแล้วอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมคิดว่าหลังจากนี้ไปนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาของหุ้นใน IRPC เนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลงไปได้อีกบ้างนะครับ แต่ว่าจะลงไปได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับ เพื่อดูว่าราคาของหุ้น IRPC เนี่ยมีโอกาสจะลงไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็จุดตรงไหนถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคประกอบนะครับ เราก็จะพบว่าแนวโน้มราคาในปัจจุบันของหุ้น IRPC ในกราฟรายวันเนี่ยก็คือ เป็นขาลงที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่าราคาก็หลุดตรงเส้น MA 200 วันลงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับเมื่อเรามาลงมาดูในส่วนของเส้น RSI ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้น RSI ในกราฟรายวัน ก็ลงมาอยู่ในโซน oversold แล้วก็เริ่มมีการกลับตัวขึ้นมา มุมมองประมาณนี้นะครับมันส่งสัญญาณว่าราคาณบริเวณนี้เนี่ยมีความน่าสนใจในการสะสม แต่สะสมในที่นี้นะครับก็มองในเรื่องของการเก็งกำไรเป็นหลัก เพราะว่าถ้าเราดูแนวโน้มราคาโดยภาพรวมเนี่ยมันเป็นขาลงที่มีโอกาสน่าจะลงไปได้ต่อ ซึ่งหลังจากนี้ไปเนี่ยผมมองแนวรับที่มันไม่เลวร้ายมากนะครับ ก็คือบริเวณ 2.50 บาท น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจ ก็น่าจะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 2.50 บาท ไปหา 2.80 บาท ถึง 3 บาทโดยประมาณ แต่ถ้าเกิดว่าราคามันหลุดตรง 2.50 บาท ลงมาเนี่ย แนวรับที่มันเลวร้ายหน่อย น่าจะอยู่บริเวณประมาณ 2.20 บาท ไปหา 2.30 บาท เกือบ 40 นะครับ ซึ่งราคาบริเวณนั้น ตอนที่ราคามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ มันเป็นการเปิดแก็บอยู่ตรงบริเวณนั้น ก็เลยมองว่าถ้ามันหลุดตรง 2.50 บาท ลงไปเนี่ย ก็มีโอกาสที่ราคาน่าจะลงมาปิดแก็บนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาดูกราฟรายสัปดาห์นะครับ เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มก็ยังคงเป็นขาลงนะ โดยมีแนวกดก็คือตรงบริเวณเส้น MA 200 นะครับ ในกราฟรายสัปดาห์ ซึ่งในรอบนี้คิดว่าราคาน่าจะลงมาหาแนวรับบริเวณ 2.80 บาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่พอสมควร ถ้ามองกันในมุมมองของกราฟรายสัปดาห์เนี่ย เราจะเห็นว่าแนวรับบริเวณ 2.80 บาท เนี่ยดูมีความน่าสนใจ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับกราฟรายวันนะครับ เมื่อกี้ที่ผมดูนะ ที่ผมมองว่ามันมีโอกาสที่ราคาน่าจะหลุดตรงบริเวณ 2.80 บาท ลงไป แล้วก็น่าจะลงไปหาประมาณ 2.50 บาท อะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอเรามาดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์เนี่ย เราก็พบว่าแนวรับที่น่าสนใจเนี่ยมันอยู่ตรงบริเวณ 2.80 บาท นะครับ ซึ่งถ้าเป็นประมาณนี้นะครับ กรอบการเคลื่อนไหวราคาเนี่ย มันจะเป็นการเคลื่อนไหวราคาอยู่ในกรอบประมาณ 2.80 บาท ไปหา 3 บาท อยู่อีกสักระยะหนึ่งนะครับ จนราคามันจะค่อยๆแคบเข้าเรื่อยๆอะไรแบบนี้ ถึงจะมีการเลือกทาง เพราะว่าถ้าเราพิจารณาจากเส้น MA 200 ณ ตอนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างอยู่ห่างจากราคาณปัจจุบันอยู่พอสมควร ในกราฟรายสัปดาห์นะครับ ก็เลยคิดว่ามันก็มีโอกาสที่ถ้าเป็นแนวรับสำคัญจริงๆนะ ในส่วนของบริเวณ 2.80 บาท เนี่ย ราคาน่าจะมีการย่ำอยู่แถวนั้นอยู่สักระยะหนึ่งนะครับทีนี้เราย้อนกลับมาดูค่า PBV ของหุ้น IRPC อีกนิดหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าณปัจจุบันนะครับนักลงทุนเนี่ยเทรดหุ้น IRPC อยู่ที่ระดับ PBV ประมาณ 0.69 เท่า ไม่ถึง 1 นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูช่วงปี 61 เนี่ยค่า PBV ประมาณ 1.32 เท่า ปี 62 นะครับ 0.89 เท่า ปี 63 1.03 เท่า ปี 64 นะครับ 0.92 เท่า เราจะเห็นว่าเขาจะเทรดกันระดับประมาณเกือบๆ 1 เท่า แถวๆ 1 เท่านะครับ แต่ไม่เห็นว่ามันจะหลุด 1 เท่าลงมาไกลขนาดนี้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่า ราคาของหุ้น IRPC ก็ค่อนข้างถูกเยอะพอสมควร ถ้าดูจากค่า PBV ณ ปัจจุบัน จากข้อมูลที่ผมพูดมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงณตอนนี้นะครับ ผมเองก็จะสรุปประมาณนี้ ในช่วงหลังจากนี้ไปนะครับหุ้น IRPC จะอยู่ในช่วงของการลงทุนอีกประมาณ 4-5 ปี หลังจากนี้ไปนะครับ แน่นอนว่าราคาของหุ้นน่าจะไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ และผมคิดว่าราคาของหุ้น IRPC นะครับลงมาอยู่ในจุดที่ค่อนข้างถูกแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่จุดที่ถูกที่สุดของเขา อาจจะลงไปต่ำกว่านี้นะครับ ตามที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ อาจจะแถวๆบริเวณประมาณ 2.50 บาท หรือต่ำกว่านั้น หรือถ้าเกิดว่าราคาสามารถย่ำอยู่แถวบริเวณ 2.80 บาท ไปหา 3 บาท แล้วก็ลงมาย่ำแถว 2.80 บาท อะไรแบบนี้ได้เนี่ย ก็จะมองว่าแนวรับบริเวณประมาณ 2.80 บาท ไปหา 3 บาทเนี่ย น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจ ซึ่งเราอาจจะต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่มองว่าราคาต่ำกว่า 3 บาทลงมาเนี่ย ก็มองว่าราคาของหุ้น IRPC ค่อนข้างถูกแล้วนะครับ โอเค แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับหุ้นตัวนี้ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ